สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Hanabi นะครับในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Hanabi ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Hanabi นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Hanabi ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Hanabi ได้นะครับนั่นก็คือเกรนเจอร์นะเพราะว่าตัวละครเกรนเจอร์เนี่ยเขามีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลนะครับทำให้ในเลนเนี่ยเราโดนต่อเลือดได้ง่ายนะครับและด้วยความที่เขามีระยะ skill หรือว่าระยะการโจมตีที่ไกลเนี่ยทำให้ตัว Hanabi เนี่ยใช้ skill โดนเกรนเจอร์ได้ยากนะครับและด้วยความที่ Hanabi เนี่ยขาตายนะครับเกรนเจอร์ก็ใช้ skill โดนเราได้ค่อนข้างง่ายนะอาจจะตอดเลือดเราถี่ๆเลยนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Hanabi ได้นะครับนั่นก็คือลาเซลอตนะผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวละครลาเซลอตเนี่ยเป็นตัวละครที่พลิ้วนะแล้วก็เข้าถึงตัวหรือว่าล้วงเนี่ยได้ง่ายนะครับแล้วยิ่งเป็น Hanabi ด้วยนะครับขาตายนะถ้าเกิดว่าไม่มี spell มาช่วยเนี่ยเอาตัวรอดได้ยากนะแล้วลาใน patch นี้ถือว่าค่อนข้างเก่งด้วยนะครับ แล้วเรื่องการใช้ skill ให้โดนลาเซลอตเนี่ยต้องบอกว่ายากกว่าเกนเจอร์อีกนะเพราะว่าเรื่องความพลิ้วก็เยอะกว่านะครับไหนจะมี skill ที่สามารถเอาไว้ใช้หลบเราได้ด้วยนะครับแถม damage นี้ไม่ต้องพูดถึงนะ damage เขาแรงอยู่แล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Hanabi ได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Hanabi นะครับผมไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกนะ
願いより生まれしこのランタンを光に導
เกราะโบราณ ชุดเกราะใบมีดวายุพิภพ แล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Hanabi นะครับผมไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกนะง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คทาแห่งเปลวไฟ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Hanabi ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Hanabi นะครับผม เราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปีแจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตอนนี้ผมเอา Hanabi มาเล่นเป็นสายครินะครับไม่ได้เอามาเล่นเป็นสายตีเร็วนะแล้วก็ spell เนี่ยไม่ได้ใช้ spell เกราะนะครับแต่ผมเอามาเป็น fix นะเพื่อเพิ่มความคล่องตัวให้กับ Hanabi นะครับจะเอาไว้ใช้หนีหรือว่าตามศัตรูก็ได้นะครับ
任務の内容は？
แล้วเกนเจอร์รีบมาก่อนเลย กด heal แล้วด้วย อ้าวแล้วเสีย heal นะครับ skill สองผมชิ่งไปโดนนะ แล้วก็ถ้าในเลนเนี่ยยังชิวๆอยู่นะครับก็พยายามลา creep เลนให้ได้นะครับเพราะมันส่งผลกับเรื่องเงินเราค่อนข้างเยอะนะ
曼珠沙華は枯れない。
แล้วก็ให้โลมาช่วยตัดปูนะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ปูได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะโดนลาดอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ป่าเขาน่าจะอยู่ buff ส้มนะครับ
観光している時間はない。
แล้วเจอเกนเจอร์ตอด เขาต่อเราสบายนะครับระยะเขาดีนะ แล้วเกนเจอร์ยืนอย่างลึก เสีย flick ครับ แล้วก็ไม่รอดด้วยนะถือว่าจ่าย flick ไม่ค่อยคุ้มนะครับ
魂を
อามอนมานะ
月がこちらを見ている。
flick หลบไว้ก่อนครับเผื่อโดน
誰も。
แล้วอามอนเขาจ่ายไปหมดแล้ว
魂を刈り取る。
เต่าเกิดนะ เราจะไม่ลงไปนะครับเราจะรอเก็บ creep นะ ตอนนี้ Hanzo ยังไม่มี spell ฟาร์มครับอาจจะต้องรอเขาเอา buff ก่อนนะ ตอนนี้อยู่เลนล่างกันหมดครับซึ่งเลนบนก็จะสบายนะ
力が湧き上がる。
สวยครับเพื่อนเราได้อาร์มอนมานะทำให้ป่าเราเนี่ยเอาเต่าได้ชัวร์มากขึ้นนะครับแต่ถามว่ายังมีโอกาสโดนล้านอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ดีนะไม่ใช่ว่าจะการันตีอะไรขนาดนั้นนะครับ
赤鳥の里の夜は私の安らげる場所。
เกนเจอร์ไปกลางครับ ตอนนี้เขาน่าจะทิ้งเต่ากันแล้วนะครับ ถ้ามาก็ถือว่าฝืนเกินนะครับ และ buff ม่วงอย่างนัวตอนนี้ เกนเจอร์เขาตีปูอยู่นะครับ ผมเอาตัวบางเลยนะเพราะว่าการ skill หนึ่งเขานะ แต่ ulti เขาก็มีโอกาสที่จะลาได้อยู่ดีนะครับเมื่อกี้
魂を刈り取る。
เรากลับไปเติมเลือดก่อนนะ
夜が身を隠してくれ。
ได้จูซินมาก่อน เขาเสียสองเลยนะครับ Hanzo เราไปเก็บให้ถึงป้อมนะ ตอนนี้เงินเรานำอยู่ พันห้าร้อย ต้นเกมถือว่าเริ่มมาค่อนข้างดีนะครับ
この任務は月が沈む前に終わらせる。
รอบนี้เขามากับบิลิลิกนะ ไทเกียวเราดักอยู่นะครับ รวบสอง เกนเจอร์เสียฟิก โอ้โห Hanzo ออกมาไม่ทัน ถ้าระยะถึงนี่ผมกะจะฟิกใส่เกนเจอร์นะแต่เมื่อกี้ระยะไกลเกินครับ
早い
และ damage เราเนี่ยยังไม่ได้เปี้ยงป้างขนาดนั้นด้วยนะ
忍びにはなれない。
อามอนมายังดีนะที่เรามีฟิกเพราะถ้ารับเต็มๆเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับ อามอนเขาได้เต่า น่าจะได้หมดนะครับมี Hanzo มา แล้วห้านาทีเรียบร้อยครับผมเอาป้อมกลางนะ ส่วนป้อมบนผมไม่น่ารอดนะครับ ดีนะ Hanzo ไม่โดนปิด ตอนแรกนึกว่า Hanzo ไม่รอดนะครับ ดูซินไม่มานะไทเกียวเราไม่มี ulti แล้วครับ อามอนอยู่กลาง ต้องมีคนไปกันนะ โอ้โห อามอนขึ้นมาเรียบร้อยผมไม่มีฟิก ถ้าไม่มีฟิกนี่หลบอามอนยากครับแล้วก็ยังไม่ได้ออก item มากันอย่างมงกุฎเหมันนะถ้าเลน late เนี่ยผมอาจจะต้องออกไม่งั้นเนี่ยเขาจะล้วงเราง่ายนะ
も無駄に。
คือถ้าไม่มีฟิกนี่จบเลยโอกาสรอดแล้วนี่อย่างต่ำนะครับ ไม่มีใครดักนะตอนแรกนี่กลัวคนดัก อีกพุ่มนึง ไม่มีเหมือนกันครับ เมื่อกี้มันเห็นอามอนนะ เดี๋ยวเล่นเลยครับ เบลิลิกเขาเจ็บนะ ส่วนเกนเจอร์อย่างลึก ไม่รอด ตอนนี้เราไม่มี Hanzo ครับผมจะไม่เปิดเต่านะ เราไปเอาป้อมบนแทนนะครับ แล้วเราเสียสอง ถ้าเขาโถมเต่าเนี่ยเราต้องปล่อย คนเราน้อยกว่านะครับ
魂を刈り取る。魂を刈り取る。
อ้าวแล้วอามอนโดน ulti โอ้โหแต่ผมโดนเบลิลิก ไม่ทันได้ใช้ flick ซะด้วยเมื่อกี้ ออกดาบฉามาไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะ เมื่อกี้อย่าว่าแต่กด flick เลย skill หนึ่งผมยังไม่กดเลยนะซึ่งถ้ากดเนี่ยมันก็ยังพอช่วยได้นะครับ ยังไม่มีใครดักนะครับพุ่มนี้ Hanzo เรายังไม่มี ulti อ้าวแล้วอามอนเดินผ่าน เล่นได้นะครับ จุดซินจ่าย ulti นี่ถ้าไม่โดนจูซินยกนี่อาจจะไหลต่อนะแต่ไม่ไหวครับเก็บ น่าจะได้หลอดค่อนข้างชัวร์แล้วนะเพราะว่าอามอนยังไม่เกิดเลยครับ
魂を刈り取る。これがあれば間違い。影に
ผมว่าเราเปลี่ยนมาออกเป็นมงกุฎดีกว่านะครับเพราะว่าในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยเราจะได้โดนล้วงได้ยากขึ้นนะ
水のように。
อ้าวแล้วโดนดูดสอง อามอนก็เจ็บนะครับ ไม่รอดด้วยครับโดน Hanzo โซโล่
にも怪我させない。
แล้วน่าจะจบเลยนะเขาตายสี่นะครับ ตอนแรกก็จะออกมงกุฎนี่ไม่ทันได้ออกแล้วนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะจบได้นะครับ แล้วจูซินไม่รอด
次は標的にならないようにすることね。
เมื่อกี้เข้าไปลึกมากครับอยากได้เกนจื้อเหมือนกันนะ ตอนนี้ดาบฉาบผมยังไม่เต็มเลยมั้งน่าจะเกือบเต็มนะครับแต่ช่วงต้นเกมนี่ดาบฉาแทบไม่ได้ใช้เลยนะแต่ก็ยังดีที่ออกมาแล้วมีประโยชน์เพราะว่าถ้าไม่มีประโยชน์เนี่ยก็ต้องขายทิ้งแล้วก็ไปออกไอเทมชิ้นอื่นเอาแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ร้อยดาวสักทีนะ ดาวผมยังอยู่ที่เดิมนะครับ และตอนนี้เราเจอกับ Hanzo top สิบเจ็ดของโลกด้วยนะก็ไม่แปลกนะครับที่เขาจะเล่น Hanzo ค่อนข้างโหดเลยนะ ตอนนี้ค่าสิบนะครับตายสองแล้วก็ assist ห้านะ ตอนนี้ทำ damage ไป สี่หมื่นเจ็ดพัน ตีป้อมไป หนึ่งหมื่นสามพัน แทงไป สองหมื่นแปดพัน แล้วก็เข้าร่วม fight หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.